กับหลายปีแล้ว แต่ว่าก็เป็นปีแรกที่ผมไป
อืม
นะครับ ปีแรกที่ผมไปผมก็เลย เอ้าผู้หญิงส่งแล้วปีนี้คือปกติน้องไม่ได้ไปส่งไปประกวดร้องเพลงไงพอผมไปแล้วผมเลยว่าปีนี้กูจองตัวเธอนะคุยพาเธอไปแข่งร้องเพลง แกก็ไปแข่งเริ่มจากระดับกลุ่มระดับตำบลระดับเขต
อันนี้ว่าคือใบบอกพื้นที่เก็บด้วยนี่
แมน
บางคนบอกเขาจะพูดถึงเครื่องใคร
แมน แมนบอกพื้นซี่แกมพี่น้อง
และใครไลฟ์สดอยู่อันนี้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อันนี้ครูชินจัง
บ้านลูซี่
ไม่ใช่พี่อ้อยพี่ชอตนะ
จนมาได้เป็นระดับประเทศ
อ้าว เสียแข้ง
ต่อมาแมนกามากับปีเทอมพอดีเนาะ
อืมอืม
พอวันนี้พอเปิดเทอมมากับขันจิบเฮ็ดต่อกับเรียนตัวเล็กน้อยจังซี่ไหมเพราะว่าเด็กน้อยมีความฝันนะครับก็เลยพยายามลงคลิปลงหยังมันก็คนก็ให้กำลังใจอยู่แต่ว่ามันก็บ่ได้มีผู้ใดที่แบบว่านั่นนะก็เลยส่งไปหลายวง
อืม อืม
สุดท้ายก็เลย พอดีผมจะกับแม่ยุ้ยแม่นุ้ยลุยเนาะก็เลยส่งไปให้แม่ยุ้ยแม่ยุ้ยก็เลยว่าโอเคเดี๋ยวสิลองปรึกษาบอร์เดอร์สันว่านะเพิ่นก็เลยโพสต์ลงเฟซก่อนพอโพสต์แล้วที่แรกก็บ่ได้เป็นหยังดอกกับคนก็บ่ได้บื้อบ้าอย่างนั้นนะมันพอไปร้องเพลงให้จะบังไฟแสน
ธรรมดา
แมนก็เลยเป็นแบบว่า กระหึ่มขึ้นมาเลยยอดไลค์ยอดแชร์คือคนกับทำไมไม่เอามาหน่อยทำไมแบบคือบอน้องมาน้ำเนงสินะจนสุดท้ายพยาบาลกับ
เห็นไปเห็นไป
เห็นแล้ว
เออ
ตอนนี้เริ่มเห็นแล้ว
เห็นแล้ว
เห็นแล้วก็เลยเอ๊ะอันบางกันหน่อยมันอันเขาจะว่ามันเสียงดีมันบอก็เลยไปดูบันนี้เขาจะผันมาถ้าบอมาเด้อสิเพื่อนผู้นี้สิมาเอาเด้อสั้น อันนั้นอันนี้อันนี้
ครูสิ
แล้วแต่ใครสิมาเอาสอนดอกมันคนเรามันจะดังอยู่ที่ไหนมันก็ดังมันจะอยู่กับใครมันก็แล้วแต่โชคชะตาไม่ได้คิดอย่างแต่พอคิดไปคิดมาเชิดอยู่
เชิดเหรอ
เพราะช่วงนั้น เราก็มีศิลปินบ้างไฟแสนอยู่ช่วงนั้นน่ะ อดีต
ยุงยากอยู่นั่นนู่นนี่อยู่
เปียงปังอยู่ช่วงนั้นน่ะหนึ่งวันไม่รู้ดังจนวันหลักก็เรียกมันอยู่ช่วงนั้นน่ะไม่ได้
แม่
เออ
สนใจวันนี้พ่อขามขึ้นมาเอ๊ะไปรับบอสันก็เลยตีรถจากขอนแก่นอ่ะเอ้ยตีรถจากยโสมาขอนแก่นอ่ะ4 ชั่วโมง3 ชั่วโมงอ่ะ ลูกกับมาแล้วเล่นนั่นน่ะไม่บอกว่าไม่บอก
แมนแมนโตเกียว
สิอนาริตา
โตเกียว
โตเกียวไปเตะ
โตเกียวมาอุ้มโตเกียวมาแมน
เตะนั่นล่ะ
แบบเดียวกันปะนี่
ครับ แมนโตเกียวมา
นั่นแหละแต่ว่าเอาลูกไปนั่
แมนครับโตเกียวมานำ
เอาลูกไปด้วยก็เลยไปหาน้องเนาะไปถึงบ้านนะมันร้องไห้นะ มันร้องไห้เลย
แมนไปพอ
นั่นล่ะ
มันซีแกรมร้องไห้
คือ
ที่แกมร้องไห้เลยว่า
แมน
เอออันนี้ฉันเห็นคลิป
ฉันไปหา
อันนี้ก็มาแบบเสื้อไผ่มาแบบเสื้อไผ่แบบไม่พูดในหูแหม
คลิปนี้ดังมาก
เอออันนี้เห็น
มาแบบเสื้อไผ่คือต้องโทรมาหาผมเนาะ
คนดูคืนเดียว 4-5 ล้านวิวอ่ะ
อันพยาบาลโทรมา แมันคุณของซี่แกมว่าครับประสันว่าแมนครับแม่สิดอกมื้อสิเขาไปเขาก็ดีใจแล้วเด้แค่ว่าพยาบาลโทรมาก็ดีใจแล้วไหมครับมื้ออื่นสิเขามาเด้อสันมีวะเนี่ยอย่าบอกซี่แกมนะสันมื้อนั้นผมนอนก็บ่รับพี่น้องผมดีใจหลาย
บอกซีแกรมกับว่าแรกกับว่าให้บอก
บอกก็บ่ได้แมน
ทุกอย่างที่เปลี่ยนครูชินจังเป็นบอกขี่มอเตอร์ไซค์มาหลับอยู่ปากซอย
แมน
เอออันนี้ก็เห็น
ก็เป็นยังซีละก็เป็นยังซีละนี่
แมนนะ
ก็คือเก่ามาสมุย
ผมยาวสิตะกี้
เป็นเงื้อมางะบอเป็นเงื้องะเป็นบอรู้เรื่องแต่แรกแหม่
ผมยาว อ๋อ
ใจน่ะอยากบอกญาซี่แกมแต่ว่าญาติญาลอยไปบอกหลานก็เลยบ่บอกผู้ใดจะคนนอนเก็บไว้ผู้เดียว
ใช่ ก็เลยถามว่าไปอยู่โตเกียวมิวสิกไหมตะกี้เนาะ
แมน แมนครับ
น้องก็ว่าไปเนาะแล้วก็ทำเพลงไม่กี่วันมีทำไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บผมเป็นคนที่แบบว่า
แมน
ถ้าเกิดจับมาแล้วต้องทำเพลงเลยภายในสัปดาห์นั้นซ้อม3 วัน 4-5 วันอัดเข้าห้องอัดดันเข้าห้องอัด ตีรถไปอาถ่ายบีที่อะไรนะ
แม่กอง
แม่กลองสมุทรสาครสมุทรปราการไอสมุทรสงคราม
แมนครับ
2 สัปดาห์เพลงออกบึ้ม นั่นแหละคือเป็นเราก็เลยหูจักครูชินจังเพราะว่าครูชินจัง
แต่ตอนนั้นครูชินจังก็ยังไม่ได้ร้องทำไมติดตาม
ไม่ได้ร้องเพราะครูชินจัง ติดตามไปดูแลน้องแต่ว่าคุณเขาจะเอ็นดูครูชินจังไงก็เลยถามว่าร้องเพลงบอยครูชินจังเอาอย่างนี้ซะไหนมาไหนมาแล้วกันแล้ว จับเส้นสัญญามาเป็นโตเกียวมิวสิกซะ
ใส่น้ำกันเลย
ก็เลยจับบีบคอ10 ปีเลย
ตายแล้ว
แต่พวกเซ็น10 ปีเนี่ยไม่ค่อยรอดนะ
จะ
หนีหมดเลย
คืนสัญญาวันไหนคะ
ฉันคืนหมดเลยฉันไม่เอาฉันไม่ปรับด้วยค่าปรับ2
อันนี้
ล้านก็ไม่เอา
คือคืนวันไหนนะกันหรือยัง
เดี๋ยวจะดูก่อนไม่อันนี้คืนได้นะเพราะยังไม่ดังเลย
อ๋อ
ทำไมก็ไม่ดังคืนไปเถอะ
กันเลย
เพลงไม่เพลงอะไม่ดังแต่ว่าคนอะเขาดังอยู่
เออเขาก็เป็นพระอกพระเอกอยู
ใช่เพ่ลง MV อยู่30 ล้านวิวลงทุนหา6 แสนน่ะ
เออ
ก็ยังคืนไหนบ่ได้คิดอย่างไรมาล่ะ
กันเลยเนี่ยมาอยู่อันนี้คืออยู่ในค่ายแล้ว
แมนครับ
เป็นศิลปินโตเกียวมิวสิกเป็น
บัดนี้คือไหนมาร้องเพลงบัดนี้
ก็ได้ถามว่าคุณจังจะร้องเพลงจะร้องเพลงบอก็ได้แต่งเพลงให้ก็เลยไปหาร้องเพลง ร้องเพลงก็เลยร้องออกมา ตอนนี้3 เดือนแล้ว ได้ซีแล้ว
เสียง
400,000แม่นบอก ได้400,000แล้ว
แมนครับ
ได้400,000แล้ว เขาเห็นเพลงแล้วเขากับว่าได้30-40 ล้านวิวเนาะ เพลงสองกับหา6 ล้านวิวแม่ก่อนกับหมอลำเรื่องต่อก่อนเอาไปเต้ยทุกคณะ
แมนครับคือ
เป็นอย่างกูถอดเนี่ย
ฝากในสัตว์เอามาถอดลาง